ดร.อรสาอ่อนจันทร์ ผู้อำนวยการกองเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์อุปโภค กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า การพัฒนานวัตกรรมชุด พี พี อี Isolation Gown รุ่นเราสู้ ถือเป็นความร่วมมือของคนไทยทั้งภาครัฐและเอกชน ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา องค์การเภสัชกรรม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และมีผู้ประกอบการผลิตอีก สิบสาม บริษัท เข้าร่วมดำเนินการผลิตชุด พี พี อี เพื่อกระจายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศมีใช้อย่างเพียงพอ
ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการเองนะคะก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานนะคะก็คือสองกระทรวงและก็สี่องค์กรภาคเอกชนนะคะพัฒนานะคะเสื้อคลุมแขนยาวชุดรุ่นกันน้ำนะคะที่ใช้สำหรับการป้องกันส่วนบุคคลนะคะหรือเราเรียกว่าชุด พี พี อี นะคะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นรุ่นเราสู้นะคะชุดกันน้ำอันนี้นะคะก็พัฒนามาจากผ้าชนิดพิเศษนะคะที่สามารถที่จะกันน้ำได้แล้วก็สามารถที่จะสะท้อนน้ำนะคะทำให้เวลาของเหลวกระเด็นเข้ามาใส่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยจะไม่ซึมนะคะโดยที่จะไหลทิ้งออกไปซึ่งอันนี้จะเป็นการป้องกันอย่างดีเลย Isolation Gown ตัวนี้นะคะเป็นชุด พี พี อี ป้องกันระดับสองนะคะซึ่งป้องกันสำหรับการใช้งาน ได้หลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองผู้ป่วยนะคะการทำหัตถการเบื้องต้นนะคะที่สามารถกันของเหลวหรือว่าสารคัดหลั่งได้ระดับหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามนะคะชุดนี้ก็ยังได้มีการพัฒนาต่อไปนะคะตอนนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการเองเนี่ยก็ได้พัฒนา กำลังพัฒนาชุดระดับที่สี่นะคะเป็นเรียกว่า cover all นะคะซึ่งชุดนี้จะสามารถป้องกันได้ถึงขนาดที่ว่าสามารถนำให้แพทย์ใช้ในห้องผ่าตัดได้นะคะสามารถกันการติดเชื้อและสารคัดหลั่งที่มีเชื้อโรคในห้องผ่าตัดกันเลือดได้ด้วยนะคะ
สำหรับนวัตกรรมชุด พี พี อี รุ่นเราสู้ เป็นชุดแบบเสื้อคลุมแขนยาวกันน้ำชนิดใช้ซ้ำได้ สามารถซักและใช้ซ้ำได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้ง โดยได้ผลิตล็อตแรกจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ชุด และเริ่มทยอยส่งมอบให้กับองค์การเภสัชกรรม จนครบภายในเดือนพฤษภาคมนี้ หลังจากนั้นจะส่งมอบให้ศูนย์ปฏิบัติการกระจายเวชภัณฑ์ ดำเนินการจัดสรรและกระจายให้โรงพยาบาลต่างๆต่อไป